พระคาถามหาอุด เมตตาโดยหลวงพ่อเสือดำ แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภัย ป้องกันตนเอง เสริมความเป็นสิริมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุมะอะปิด อะอุมะอะปิด อะอึอุ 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 สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุงทัตตวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ สัตถาธะนุง อาทาทิตุง ทัตตะวา นาถาสิ อุ มะ อะ ปิด อะ อุ มะ อะ ปิด อะ อึ อุ